สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นารีกับสามีออสซี่มาอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เงียบหงายไปหลายวันนะคะ พอดีนาทำงานในช่วงวันคริสต์มาสกับ Boxing Day ค่ะ เพราะที่นี่ถ้าเกิดทำงาน2วันนี้นี่คือรวยค่ะ1ปีมีแค่2วันค่ะที่รวย เพราะว่าเขาจะจ่าย3เท่า ถ้านาทำวันละ200ที่นี่ก็ได้วันละ600คือ1ปีมีแค่2วันนะคะ คริสต์มาสกับ Boxing Day ค่ะ โอเค วันนี้นะจะมาทำแกงส้มหมูสามชั้น เนี่ยค่ะ มาดูเลยค่ะเพื่อนๆ นาจะมาทำแกงส้มวันนี้นาจะหั่นหมูสามชั้นไว้นะคะ แล้วก็จะมีสับปะรด แล้วก็เป็นมะละกอ แล้วก็เป็นเนี่ยค่ะ ผักกาดขาวที่นาหั่นไว้แล้ว แล้วก็เครื่องแกงส้ม เนี่ยค่ะ นาจะมาทำแกงส้มรวมมิตร อยากกินอาหารใต้ๆบ้านเรา เครื่องแกงนาก็จะซื้อมาเป็นขวดนะคะ วันนี้นะวันที่นาไปทำงาน ไม่มีเวลาที่จะมานั่งตำให้เพื่อนๆดูนะคะ นาก็เลยซื้อเครื่องแกงสำเร็จรูป แล้วก็เนี่ยค่ะ นาจะมีมะนาว มะนาวสดจากต้น แล้วเดี๋ยวแกงแล้วเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวนาทำให้ดู เนี่ยค่ะ นาตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วนาก็จะมาใส่หมู เนี่ยค่ะ นาจะใส่หมูเข้าไป นาจะให้เนื้อหมูสุกก่อนเนี่ย พอเนื้อหมูสุก นาก็จะเอาเครื่องแกง เครื่องแกงที่เขาผสมอยู่แล้ว นาใส่ไป เนี่ยค่ะ ก็กะปริมาณว่าน้ำแกงเราแกงขนาดไหนนาจะใส่ไปช้อนครึ่ง เนี่ยค่ะ ช้อนพูนๆกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะ ก็จะเป็นสีเหลือง อันนี้เครื่องแกงเหลือง แล้วนาก็จะใส่มะละกอค่ะ เนี่ยค่ะ มะละกอจากต้นใส่เข้าไป มะละกอ เป็นผักรวมค่ะ นี่ก็จะเป็นสับปะรด นี่ก็จะเป็นสับปะรดนะคะ สับปะรดก็จะมีความหวานนิดนึง แต่นาก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ ใส่เข้าไป ง่ายๆค่ะ แล้วก็ผักนี้เดี๋ยวนาจะรอให้มะละกอสุกก่อน เพราะมะละกอจะสุกช้า เห็นไหมคะ สีน่าทานไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หมูสุกแล้วก็ผักก็ใกล้จะสุกแล้ว ทีนี้นาก็จะใส่ ผักกาดขาวค่ะ เพราะว่าผักนี้สุกง่าย ไม่นานมันก็สุก ยิ่งใส่ผักเยอะๆอร่อย เนี่ยค่ะ ผักขาว แกงส้มรวมมิตรผักกะหมูสามชั้นค่ะ โอเคนาก็จะรอให้โหสีน่าทานมากเลย เป็นสีเหลือง สีเหลืองขมิ้น เนี่ยค่ะ แล้วนาก็จะปรุงด้วย แค่รสดี รสดีอย่างเดียวค่ะ ค่ะ แล้วเนี่ยเมื่อผักสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ นาก็จะมาปรุงด้วยปรุงรส ให้มัน นัวแต่เป็นผงปรุงรสไก่ค่ะ นาก็จะใส่ไป1ช้อนเพราะแกงหม้อใหญ่1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำปลา นิดหน่อยนะคะ แล้วนาก็จะรอ ใกล้ปิดแก๊สนาก็จะใส่มะนาว เนี่ยค่ะ อ๋อ ผักจะสุกแล้ว หมูสุก ทีนี้สุดท้ายเลยนะก็จะใส่ มะนาวค่ะ เลมอน มะนาวนะก็จะ ใส่เข้าไป เพื่อให้มีความเปรี้ยวของแกงส้มนะคะนะก็จะใส่มะนาว นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แกง เหลือง หมูสามชั้นกับผักรวมมิตร ก็จะมี มะละกอผักกาดขาว แล้วก็สับปะรด เนี่ยค่ะ เอาออกมาใส่
โอ้ น่ากินจริงๆ
แกงหมูสามชั้นกับ ผักรวม แกงเหลือง โอ้เห็นไหมสามี
ไม่เผ็ด
โอ้ สวัสดีก่อนสวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะเดี๋ยวนาจะมา กิน แกงที่ดาแกงหมูสามชั้น กับผักรวมนะคะ หิวมากเลย สามี
หิวหิวนิดหน่อย
หิวนิดหน่อยสามีไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
ผมคิดนิดหน่อยแล้ว
นี่ค่ะแกงเหลือง สีเหลืองสวยไหมคะ หมูนุ่ม หิว มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ กรอบ
กรอบ
แตงกวากรอบ
อร่อย
อันนี้ก็ถั่วฝักยาวในสวน ถั่วฝักยาวในสวน อันนี้เป็นต้มจืด ต้มจืด ไก่ ค่ะ น่า หิวมากเลย อยู่นี่ก็ อยากกินอาหารใต้ อาหารอีสานก็ส้มตำน้ำตกก็อยากกินอยู่ค่ะเดี๋ยววันหลังจะทำถึงอาหารอร่อยอร่อยที่ไทย ที่ของอร่อยลูกเนียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกเนียงสตอ ที่ตอนนี้คือถ้าไปถึงถ้ามีลูกเนียงกับสตอโห ตอนนี้ที่นายอยากกินมากคือ ลูกเนียงหรือสตอ เดี๋ยวนายจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วย เนี่ยค่ะ ทานข้าวไปด้วยคุยไปด้วยหิว แกงหมูสามชั้น กับผักรวมนะก็จะใส่ มะละกอ มะละกอ สับปะรด แล้วก็ผักกาดขาว ก็มีผักอะไรในตู้เย็นนะก็ใส่รวมๆกัน มะละกอก็จากต้นอยู่แล้ว ว่าที่ใต้ส่วนมากก็จะแกง หมูหรือกุ้ง กับมะละกอ อร่อยนะคะชอบกินหมู เนี่ยค่ะ นะไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยเพราะว่า สับปะรดจะมีรสหวานสับปะรดไม่เปรี้ยว นะก็เติมมะนาวไปให้ทำให้แกงส้มมีรสเปรี้ยว กินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ หายไป หลายวันไม่ได้ทำคลิปมัวแต่ยุ่งกับงาน เพราะวันคริสต์มาสกับ วันที่25คริสต์มาสแล้วก็เป็นวันที่26เป็นวัน Boxing Day คือ ทำ2วันนี้ก็ เห็นเงินหน่อยค่ะ เพราะเขาจะจ่าย ก็ถ้ารวมเงินเดือนเราด้วยก็พูดถึง เราก็ได้2เท่าเพิ่มมา เหมือนกับถ้าเกิดนาทำวันละ200นาก็จะได้เพิ่มอีกเป็น400ต่อวัน ก็1ปีมีแค่2วันนะคะวันที่25กับ26นาก็อยากจะถ่าย ที่ทำงานให้เพื่อนๆดูแต่ในเหมืองเขาไม่อนุญาต ให้ พกกล้องถ่ายรูป เข้าไปถ่ายในเหมืองนะคะ นาก็อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าแต่ละวันนาทำความสะอาดทำอะไรบ้าง แตงกรอบ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็วันที่ 27 แล้ว 27 ธันวาคม แล้วก็อีก 3 วันก็ปีใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนาไปเที่ยวไทยปีใหม่เดี๋ยวนาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ นั่นแหละเดี๋ยวนาก็ไม่อยากจะคุยให้ยาวไว้คลิปหน้าต่อ ก็แค่ขอบอกว่า โชคดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาชมในช่องของนารีกับสามีออสซี่ มีแต่ความสุข โชคดีปีใหม่ด้วยกันทุกคน เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะคะ ขอให้รวยรวยสุขภาพดี แล้วก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงให้กดคอมเมนต์ด้านล่างบอกกันได้นะคะ ขอรับฟังความคิดเห็นค่ะ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ